4 ปีที่แล้วผมเป็นคนที่หุ่นไม่ดีเลย ไม่มีซิกแพคไม่มีวินัย ไม่มีความมั่นใจ ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย แต่ผมสามารถเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนที่มีวินัย มีความมั่นใจ มีเป้าหมายหุ่นดีมากขึ้นได้ แม้ผมจะทำงานประจำไปด้วยทำธุรกิจทำงานเสริมส่วนตัวไปด้วยทำงานร่วมกว่า 6-7 วัน แต่ผมก็ยังสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยการเลิกทำ3อย่างนี้ครับ 1. ผมเลิกรอแรงบันดาลใจ ผมพาตัวเองไปออกกำลังกายนอกสถานที่มากขึ้น พาตัวเองออกไปเจอคนที่เก่งมากขึ้น ซึ่งพอผมได้เจอคนที่หุ่นดีมากขึ้น เจอคนเก่งมากขึ้น มันช่วยผมเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงหุ่นได้ 2. ผมเลิกแคร์คนอื่นครับ ผมไม่อายเลยเวลาผมพกไข่ต้ม พกอาหารคลีน พกเวย์ไปกินที่ออฟฟิศ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอายครับ เวลาพกสิ่งเหล่านี้ไปกินที่ออฟฟิศแล้วกลัวเพื่อนแซวมาว่าเฮ้ยกำลังลดความอ้วนอยู่หรอ คุณต้องเลิกอายนะครับ แล้วผมก็กล้าปฏิเสธเวลามีคนชวนผมไปปาร์ตี้ ชวนผมไปกินนู่นกินนี่ ซื้อของอร่อยมาฝากผม ถามว่าผมมีกินไหมผมมีไปไหมผมก็มีบ้างครับ แต่ผมทำอย่างมีความรับผิดชอบ คุณต้องเลิกแคร์คนอื่นครับ เพราะสิ่งที่คุณควรแคร์เนี่ยมันคือตัวคุณเอง คุณต้องรักตัวเองเว้ย 3. ผมเลิกหาข้ออ้างครับจากแต่ก่อนเนี่ยผมมีข้ออ้างบ่อยมากทำงานก็เหนื่อยแล้วกลับบ้านดีกว่า แต่พอผมเลิกมีข้ออ้างครับ ผมออกกำลังกายหลังเลิกงานทุกวัน กลับบ้านดึกตลอด วันเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านี้มันช่วยให้ผมมีหุ่นดี มีวินัย มีความมั่นใจ มีเป้าหมาย มีรายได้ที่มากขึ้นได้ ผมช่วยให้หลายคนมีแรงบันดาลใจ ช่วยให้หลายคนมีหุ่นที่ดีมากขึ้นได้ ซึ่งคุณเองก็สามารถทำได้กดติดตามผมไว้เลย แล้วเราจะมาหุ่นดีไปด้วยกันวู้